สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเต้ยลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว คอนวอยกำลังเก็บเวทีค่ะพี่น้องค่ะเบิ้งขยันมากเลยนะคอนวอยหนูแล้วก็แข็งแรงมากด้วยนะคะ
ระวังระวังมันขนของอยู่
เดี๋ยวจะพาไปดูหัวหน้าคอนวอยนะคะ
อย่าอย่ามันขนขนของอยู่
พี่โจ ไปขึ้นรถไป ขึ้นรถเร็วๆเดี๋ยวพามาดูการทำงานของพี่คอนวอยเขานะคะ นี่นะคะ สิ่งที่หลงเหลืออยู่ ไม่ชอบเก็บจังเลย แอดเซอร์นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูหัวหน้าคอนวอยกัน นี่ค่ะ พ่อสมควรนะคะ
ครับ
นี่ พ่อสมควรนั่นเป็นคอนวอยตั้งแต่ปีใดเกาะว่าไม่เป็นพระเอกความตี
แม่นครับพี่ผม
วิลิตี นี่นะคะพ่อสมควรเพลงงานมาจากปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีนะคะ รู้ระบบหมดเลยนะ อันนี้ อันนี้เขาเอิญว่าอีหยังเนี่ย
ตู้โหลดไฟ
ตู้รถไฟ เขาเฮ็ดอีหยังมาดิ เขาต้องต่อไฟสมือเตะ
แม่น
เขาต้องต่ออันนี้เส้นนี้เตะ
แม่นต้องจ่ายไฟไปทั่ววง
อ๋อมันมีกี่ตู้คะตู้รถไฟ
ตู้เดียว ทั้งหมด ห้าตู้
ห้าตู้นี่ก็คือ บังคับด้วยอันนี้ทั้งหมดเลย
ใช่
แล้วก็ต่อไฟไปจากตรงนั้นตรงนั้น อันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ป้าหาตู้พี่น้องคะ แพงบ่บัดนี้ สักบาท ดีมาพูดแล้วค่ะ เออเอาเป็นว่าแพงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีน้องใหม่ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นโซน โซนนั่นเครื่องเสียงเวที อ่า อันนี้จะเป็นโซนอะไรคะ พอถืออันนี้ยังเนี่ยบัดนี้ สายยัง
สายเมน
สายเมน สายเมนก็คือสายหลัก
สายเมนไปหาขยาย
ไปหาขยายนะคะ ขยายอยู่ตรงกลางถูกไหม
พาวเวอร์
ตรงตรงนี้ใช่ไหมคะ มุมสายฟังพุ่นจิ
นี่
อ๋อ ไปหาขยายก็คือไปหาลำโพง หนูไม่รู้แหละ เข้าใจถูกไม่ถูก นี่นะคะ เบื้องล่างหลังเวทีก็ แบบนี้เลย พี่เขาก็จะเก็บทีละชิ้นส่วนนะคะ อันนี้ยังบัดนี้ อันนี้ขยายป่ะคะ อันนี้ก็ อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะ <laughs> จะอีอยากได้เดี๋ยวก็มาพูดจ้าคือกันเด้ ยังไป ยันถือหัวอยู่เด่นมัน เอามาดูแผนกนี้บ้าง แผนกนี้จะเป็นแผนกเก็บบันไดนะคะ รถ
ได้บ้าง
รถพอสีเก็บ รถคันนี้เก็บอีหยังนะคะพ่อ
บันไดแล้วก็เจ็บขาแรกทะแยงตีนเป็ด
ขาทะแยงตีนเป็ด สังกะสีนะคะ
สังกะสีล้อมหน้าเวที ไว้เหรอ
นี่ ตอนนี้เอามาลดสุดนะคะป้าดล้างสุดบากลายค่ะพี่น้องค่ะ มึงนะล้างสุด ล้างสุดหลายหลาย อันนี้ ปีหน้าหนูจะออกเพิ่มให้อีกคันนึงนะเนี่ยเก็บคนเก็บลังนี่ หนูอยากได้เพิ่มอีกคันนึงค่ะเพราะว่ามันเก็บไม่พอ ไออุปกรณ์ไอ้พวกกันโชว์หนูก็จะเยอะขึ้น เพราะเพราะอะไรตอนนี้
ต้องเอารถพ่วงมาต่อเลย
รถพ่วง <laughs> ถ้าสิบเลียวยากสิ อ่าทางนี้นะคะ ก็จะเป็นรถบัสนะคะ ไหนไหนครบหรือยังเราน่าจะยัง แต่เดินขึ้นไปบนเวทีเดี๋ยวพาไป on tour หน้าเวทีก่อน
บักนั่นไปตัวบักโง่
นี่ นี่นี่นี่ คอนไว้คนนี้ที่เด็ดเลย ไออาร์เฮ็ดอีหยัง เก็บอีหยังเนี่ย เก็บอะไรคะ
มามา
ฮะ
เออ
เก็บสายไฟ
เออ
อันนี้สายอีหยังเนี่ย
เออ
สายอีหยังมันต่อกับอีหยัง ต่อกับอี เขาเอิ้นว่าอีหยังอันนี้
เออเออ
เครื่องเสียง <laughs> เออเวอร์ติกนะคะอะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเขาบอกเป็นขยายนะคะ ดีไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้นะทุกคนแต่ว่าถ้าใครรู้บอกทีนะคะแต่ดีพาเดินดูข้างหน้า ดูข้างหน้าค่ะ นี่ตู้ลำโพงเราก็จะมีไอ้ข้างล่างมันจะมีสามชั้นข้างบน กี่ชั้นล่ะ หนึ่ง ไปล้ำยวนสกลนครค่ะแม่ แมนค่ะ อ่ะเด็กกลับไม่ไม่อยู่แม่มาค่ะแม่ หนูก็จำคิวงานมาได้คือกัน <laughs> น่าจะได้มาค่ะ นี่นะคะป้าขยะหน้าเวทีเยอะมาก อืมสิ อันนี้ก็จะค่อยทยอยลงมานะคะ ไฟอันนี้ระบบไฟ คอนวอยเขาก็จะแยกเป็นแผนกกันเนาะแบบ บางทีถ้าทำไม่ทันเขาก็จะช่วยกันนะคะ นี่นี่นี่ เห็นไหมนะตอนสว่างก็สวยนะเวทีหนูอะ อาชีพยูลง YouTube เบื้องหลังนะคะเบื้องหลัง อันรถคันนี้แว่นไส้ยังนะคะนี่ ตัวลำโพงอย่างเดียวเลยอ่ะ ป้าตู้ลำโพงบรรจุอยู่ในนี้นะคะทุกคน คือห้องนี้มันจะต้องใหญ่นิดนึงแล้วก็แข็งแรงมากเพราะว่าลำโพงเราก็หลักหลายล้านเนาะ ตัวนี้เป็นรถคันที่ใหญ่ที่สุด พ่อคะอันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรอ่ะ รถกี่แรงอ่ะเขาเรียกว่ารถอะไรอ่ะ สองร้อยแรงนี่นะคะรถสองร้อยเลย แพงมากค่ะน่าสิแพงอยู่ค่ะ <laughs> คือมันคันใหญ่มากทุกคน มันใหญ่จริงๆนะคะอันนี้ก็พาเดินอ้อมงานแล้วเนี่ยน่าจะอ้อมแล้วแหละ นี่นะคะแล้วเราก็จะมาวนมาจุดเดิมนะคะ นี่นะคะน้องดีพาเดินครบแล้วนะ วนจากตรงนี้อ้อมไปตรงนู้น แล้วก็มาวนจากจุดเก่านะคะ ก็ประมาณนี้การทำงานของพี่คอนวอย นี่เราก็เก็บภาพเต็นท์นะคะ แต่ก่อนหนูเคยเก็บนะ ตอนเป็นนั่นสมัยเด็กๆตอนแต่ว่าช่วยกันพับเด็กแต่ว่าพับงามกว่านี้หลายเท่าเลยเขาเคยเก็บผ้านี้ด้วย จริงๆเขาเคยเก็บผ้านี้กับพวกพี่บาสอ่ะ ตอนตอนไอ้มาแล้วความผุนหน่อยๆดีมเคยเต้นตั้งแต่ตอนป หกนะคะพี่บาสตอนนั้นพี่บาสอยู่มหนึ่งมหนึ่งมั้งแล้วก็ไปรำด้วยกันนะคะ ทั้งเรียนทั้งรำไปด้วยกันค่ะ เต้นเสร็จก็กลับมาเรียนต่อ เรียนอยู่มบคนะคะจังหวัดขอนแก่นนะ นี่ก็อันนี้เป็น on tour คร่าวๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ